ตายซะ เยอะยะ อ้า อ้าอ้า เอิร์ธเอวาเธอปลอดภัยใช่ไหมฉันปลอดภัยฮะอาวุธนั่นมันเอาน่ะอย่าค่อยอธิบายทีหลัง เอลิสเธอพาเอวาไปที่ปลอดภัยซะแล้วนายล่ะฉันจะสู้กับผู้มันสองตัวเอง แน่ใจใช่ไหมเออ ได้แล้วแต่ระวังตัวด้วยแล้วกันเออ เออ เออ อะไรกันเป็นไปไม่ได้ฉันฆ่าแกไปแล้วนี่ ฮะ Shadow Master เดี๋ยวทางนี้ฉันจัดการเอง ได้ แกนี่มันตายยากจริงๆไม่รู้จัก ตายนะแกน่ะ ถึงแกจะได้อาวุธในตำนานมาแต่แกก็ไม่สามารถชนะฉันได้หรอก ไปลองไม่รู้เว้ย เออ เออ อย่าหวังว่าครั้งนี้แกจะรอดเออย่าเฮ้ย เฮ้อ เออ เฮ้อ เฮ้ยย่า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยย่า เอานี่ไปกินซะเออเฮ้ยย่า เฮ้ย เฮ้ยอ่ะ ปล่อยนะเว้ยเออ เอ้ยเอ้ยเฮ้ยย่า อ่ะเออ เออ เฮ้ยย่า ฮึบ เออ ฆ่ามันทิ้งซะเฮ้ยเฮ้ยบ้าเอ้ย ใช้ลูกน้องอีกแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยย่า เฮ้ย เฮ้ยย่า เฮ้ยย่าเฮ้ยย่า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเยอะเฮ้ย เฮ้ยจ้าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยย่า เฮ้ย ย่าเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยย่าย่าเฮ้ยตายซะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยย่า กว่าจะตายได้สักที เออเฮ้ย บ้าเอ้ยเฮ้ย มีน้ำยาแค่นี้เองเหรอฮะ เฮ้ยย่า เฮ้ย เออ เฮ้ย เฮ้ยย่า เฮ้ย อ้าอ้า เฮ้ยย่า เออ เออ เฮ้ยย่า เฮ้ยย่า เฮ้ย เฮ้ยย่าเฮ้ยเฮ้ยย่า เฮ้ยย่า แกจะต้องชดใช้ในสิ่งที่แกทำเฮ้ย เฮ้ยย่าฆ่ามันซะ เฮ้ยย่า เฮ้ย เฮ้ยแย่แล้วเฮ้ย อ้า เป็นอะไรไปฮะ มีปัญญาทำได้แค่นี้เองเหรอ เออ เออ ฆ่ามันซะเออตายซะเออ เฮ้ย เฮ้ยย่าเฮ้ย เฮ้ยย่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยย่า เฮ้ยเฮ้ย ย่า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยของจริงมาต่อจากนี้ต่างหากอย่าทำเป็นได้ใจไปละเฮ้ยฮะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย บ้าเอ้ย ทำไมเยนี่มันมีแต่ลูกน้องตัวเก่งวะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 อ่ะ เฮ้ยย่าย่า ย่าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยย่าเออ เออ เออเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ย่า เฮ้ย เฮ้ย เออ ย่าเออ เข้ามาเลยไอ้ต้นไม้เดินได้ย่า เออ เออ เฮ้ยย่า เออ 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 เฮ้ยย่าเออ เออ เฮ้ย เออเออ เออ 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 เฮ้ย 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 ย่า เฮ้ย เฮ้ย ย่า เฮ้ย เฮ้ยกลายเป็นปุ๋ยซะย่าเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย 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 เออ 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 เฮ้ย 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 เฮ้ยย่าเฮ้ย เฮ้ย ย่า เฮ้ย ย่า เฮ้ย เฮ้ยตาย ย่าเออ เออ เอ เฮ้ยยะ เออ เฮ้ย เฮ้ยยะ เฮ้ยยะ เฮ้ย เออ เฮ้ยเออ เฮ้ย เฮ้ยเข้ามา เออ เหลือตัวสุดท้าย เออเฮ้ย เฮ้ย เออ ตายซะเออ เออ เอออะ อะเอออะ เออเออฉันจะส่งแกไปลงนรกเอง เออย่าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เออ เอออย่าบอกนะว่าถึงขีดจำกัดแล้วอ่ะเป็นอะไรไปฮะ เฮ้ย เฮ้ย งั้นลองกินนี่หน่อยแล้วกันเฮ้ย เออ แก ไอ้มนุษย์ สักวันหนึ่งฉันจะกลับมาฆ่าแกให้ได้แน่ เออเออเออ อย่าบอกนะว่านี่คือผลข้างเคียงของการใช้อาวุธอันนี้เออ